ตื่นเช้า อรุณสวัสดิ์ค่ะ ตอนนี้ 10 โมง 10 นาฬิกากับ 10 นาทีละ สภาพ จริงๆ ติตื่นแต่เช้าแล้วนะ ติตื่นแต่ตี 4 ดูแมวเล่นผมแม่มัน วันนี้ก็ไปทำงานนะคะ เมื่อวานรถติดมากที่สี่แยกรัชดา ติดจริงๆ ติดบะล่ำบะเหลือ เนี่ยฝนก็ครึ้มๆ เลยนะ ในตินั่งมองหน้าต่างนะ ก็ครึ้มๆ ท้องฟ้าครึ้มๆ แปลกนะ เดือนนี้มันเดือนตุลา จริงๆ ตุลามันต้องเข้า เขาเรียกปลายฝนต้นหนาวป่ะ แต่ในกรุงเทพเนี่ยหนาวได้แค่ไม่กี่ชั่วโมงค่ะ เมื่อก่อนก็อยู่ประมาณสักอาทิตย์หนึ่ง เมื่อก่อนนู้นนะ ประมาณ 10 ปี 5-6 ปีหรือเกือบ 10 ปี แต่ตอนนี้เป็นชั่วโมง หนาวเป็นชั่วโมง คือหลอกติแต่ง คือใส่เสื้อผ้าแบบกันหนาวไป พอไปถึงสถานีร้อนตับแตก ที่บ้านตัวเองมันติดคลอง ก็เลยช้าหน่อยนะคะ มองนกมองอะไรบิน เนี่ยเดี๋ยวก็อาบน้ำแล้ว ผมไม่สระหรอก เพิ่งสระ สระวันไหนนะ เมื่อวานไม่ได้สระ สระวันก่อน เดี๋ยวพรุ่งนี้ค่อยสระ นะ ถ้ากลับ เดี๋ยวนี้กลับมาถึงบ้านก็มืดตึ๊บตื้อนะ 6 โมงมืดละ พี่ทองมานี่สิ พี่ทองครับ มานี่ลูก มานี่มา เล่นอะไรของแม่ มานี่ อู้ รูปหล่อ ดุง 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 พี่ทองรูปหล่อ พี่ทอง พี่ทองมาก่อนเลย พี่ทองมาก่อนดิ มึงจะเล่นอยู่เรื่อยเลย โอเคค่ะ มาทักทายเฉยๆ อ่ะ เล่นของแม่เหรอ พี่ทองเล่นกี่เส้นแล้วเนี่ย ที่รัดผมแม่เนี่ย พี่ทองเล่นกี่เส้นแล้ว แล้วพี่ทองก็กัดขาด ฮะ ซื้อมาเป็นถังเนี่ยก็หายหมดแล้วนี่ รู้ป่ะ นะ เล่นทำไมอะลูก ตื่นเช้าก็เอาน้ำเหล้าล้างหน้า เปล่าเลย โอเค เดี๋ยวตอนนี้ 10 โมง เดี๋ยว 10 โมงครึ่งอาบน้ำ อีกไม่กี่นาที เดี๋ยวเตรียมของก่อน ไอ้เตรียมของเราเตรียมอะไรมา เตรียมของกิน เมื่อวานนี้วันพระกินเจ คราวนี้กินได้ตามใจฉัน ตามใจฉันไม่อะไรละค่ะ ก็คือพวกส้มตำ พวกขนมที่มีส่วนผสมของกระทงกระเทียมมั่งอะไรเงี้ย แต่ถ้ากินเจนี่ติต้องระวัง ระวังทุกอย่างเลยนะคะ โอเคนะคะ บ๊ายบาย จุ๊บจุ๊บ